สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst FC เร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 เวลรีวิววันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วย นั่นก็คือ น้องบองดูซิว่าน้องบองจะตอบอะไร น้องบอง เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าถ้าน้องบองจะ TeacherFirst FC รีวิวแล้วจะเป็นยังไง สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst FC รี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 วิว เป็นไงน้องบองนะครับวันนี้เรามีน้องบองมาเป็นแขกรับเชิญร่วม นะสำหรับเมนูวันนี้ก็คือกระท้อน ของเด็ดของดีเนี่ยดูน้ำปลาหวานมาอย่างนี้เลยเนี่ยฮะแต่เพื่อความ นะ จุกมากเราก็จะใส่ไปอย่างนี้ เราก็จะยำ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวได้ กุ้งเล็กกุ้งน้อย แล้วทำอย่างนี้นะ ฟับ แล้วเดี๋ยวนี้เขาชอบอย่างนี้ไง เนี่ย ก็จะได้แบบว่ายำกระท้อนแบบเข้าเนื้อเข้าหนัง ดูมันน่ากินมากนะ มาอย่างนี้เลยเนี่ย อ่ะ เห็นปะ ดี กระท้อนฟูนุ่ม ส่วนตัว น้ำปลาหวานคือแบบ เครื่องมันแน่นมากอ่ะ เห็นไหม กุ้งเอยพริกเอยกระเทียมเอยหอมแดงเอยคือแบบ ขอปาดตรงนี้แล้วกันนะ ดีแล้วนี่แช่เย็นไง อร่อยอ่ะ น้ำลายตามเลยใช่ไหม รส พอไหม อร่อย คือ ด้วยความกระท้อนมันดีอ่ะ และตัวน้ำยำมันไม่ได้เค็มนะมันเป็นน้ำปลาหวานสามรส และตัวเครื่องมันทำให้แบบเกิด texture อร่อยมาก นะอันนี้อยู่ตรงตลาดข้างแกลเลอเรียนะครับ อร่อย เดี๋ยวดูน้องบอง อร่อย ดี เยี่ยม และเจอกัน เสีย บาย